ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับ ปล่อยให้งัว ลงเล็มได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ผมใช้วิธีตัดใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ แล้วก็สูบน้ำเข้านะครับ ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์มันก็งอกพอที่จะให้งัวเดินเล็มเล่นๆได้แล้วนะครับ คือตอนนี้งัวเริ่มอิ่มแล้วครับ ผมเอาไปให้มันกินน้ำนะครับ แล้วก็กลับมามันก็มัน เอ่อเดินเล็ม นะครับโอเคครับถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็เริ่มมีหญ้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว กะจะทำเพิ่มอีกสักไห่สองไห่นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับงัวจะได้เดินเล็มแบบสบายๆ นะครับ นะครับ สภาพนะครับ ของคนอื่นครับ เริ่มเผาเริ่มไถนาปังนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ ตรงโน้นนะครับ แต่ของผมปีนี้ผมไม่ทำนาปังนะครับ ก็กล่าวว่าจะทำช่วงนาปีอย่างเดียว เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งเดือนเมษามัน น้ำมันหายไปนะครับ มันจะมันจะแล้งนะครับ มันถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำนะครับ เราจะลำบากเวลาทำนา มันต้องลงทุนสูงครับ ต้องสูบน้ำเข้านาด้วย ตัวนี้ชวนผมเล่นนะครับ ตัวตัวหญิงชวนผมเล่น นะครับ ทีนี้ก็เลยคิดว่า คงจะไม่ทำนาปังนะครับ คงจะทำตอนช่วงนาปีเลย นะครับ ปล่อยปล่อยนาไว้ให้ เอ่อเป็นให้หญ้างอกครับ ให้เป็นอาหารของงัวนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าหญ้าตรงไหนมันเริ่มที่จะ แข็งแข็งแห้งนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะคืนนี้ผมเริ่มตัดหญ้านะครับ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับในนี้ก็คือไหล่าสุดที่ผมตัดนะครับ มันเป็นต้นหญ้าใหญ่นะครับ ยังไงก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ จะไถเลยไม่ได้นะมีมีให้เลือกอยู่สองทางครับ คือเผากับใช้เครื่องตัดหญ้าตัด นะครับ เอ่อ ผมจะตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ แล้วก็ เอ่อใช้คราดนะครับ คราดเป็นกองนะครับ แล้วก็เผาทิ้งนะครับ ซึ่ง นาเขื่อนส่วนใหญ่เขาเผาทั้งนั้นนะครับเขาไม่เขาไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าแบบผมหรอกครับ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือมันมันรกครับท่วมหัวเลยนะครับ และเป็น เป็นต้นต้นหนามนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ครับ ว่ามันเป็นต้นหนาม นะครับ นี่จะให้ดูสภาพนะครับ ก่อนที่จะตัดนะครับ นี่คือสภาพก่อนที่จะตัดนะครับ มันจะเป็นต้นหนามอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะใช้รถไถๆนะครับ เอ่อ ถ้าเผามันก็จะเหลือต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นเล็กๆตายครับ แต่ต้นใหญ่ๆมันก็จะยืนอยู่นะครับ มันเผาไม่ได้ครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ถ้า ถ้าผมไม่ตัดเผา มันก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนครับ ยังไงก็ต้องเผา นะครับ ก็คือ ใช้เครื่องตัดหญ้าหรือใช้มีดตัดแล้วก็เผานะครับ มันก็จะออกมาในลักษณะอย่างเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้คลาดคลาดเป็นกองแล้วก็เผาจุดนะครับ มันก็ง่ายครับ ง่ายแล้วก็ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุดแล้วนะครับ ดีกว่า ให้รถแทรกเตอร์มาดันแล้วก็ไถนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาจะคิดเราแพงนะครับ เพราะว่า เขาไถยากครับ ก็ต้องใช้วิธีตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คาดคาด เผาเป็นกองนะครับ เป็นแนวแบบนี้ครับ กองแล้วก็เผาอย่างนี้ครับ ซึ่งก็ ใช้อย่างนี้อยู่นะครับ ทีนี้ วันนี้มาดูเรื่องของ ไหนาที่ผมสูบน้ำเข้านะครับ นี่คือไหนาที่ผมสูบน้ำเข้า เอ่อวันแรกที่สูบน้ำเข้าเช้ามาตอนเที่ยงน้ำหายนะครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าดินก็ยังชุ่มชื้นชุ่มชื้นอยู่นะครับ ก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ดินก็ยังมี ความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็หญ้าเริ่มหญ้าหญ้าเขียวเริ่ม เริ่มออกครับ เริ่มมีหญ้าเขียวงอกนะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องย่ำหญ้าขน ให้เสียเวลานะครับ ตัดหญ้าเสร็จปุ๊บก็ เอาสูบน้ำเข้านะครับ มันก็เขียวเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ด้วยนะครับ ไผ่นี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มีไหนี้ ไหนี้ ไหนี้แล้วก็ไหรอบๆตรงนี้นะครับ ผมสูบน้ำใส่หมดเลยนะครับ หมดน้ำไปร้อยหนึ่งนะครับ หมดค่าน้ำมันนะครับ ไปร้อยหนึ่งก็ประมาณสี่ลิตร นะครับ ก็ได้สภาพตามที่เห็นเนี่ยครับนี่ครับ หญ้ามันเริ่มขึ้นแล้วครับ นะครับ อีกหน่อยก็คงจะได้ให้งัวกินนะครับ ทีนี้เอ่อ ผมจะตัดทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องสลับกันตัดนะครับ เดี๋ยวงัวจะไม่มีหญ้ากินในช่วง หน้าแล้งนะครับ เนี่ยครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็ว นะครับ หญ้าขึ้นเร็วอยู่นะครับ ส่วน ส่วนไหพวกนี้ผมก็สูบน้ำใส่เลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะขึ้นแล้วมันจะดีแค่ไหนคิดคิดว่าเออมันน่าจะขึ้นเร็วอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพอฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ หญ้าขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เต็มที่แล้วก็จะให้งัวกินนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ ทีละสี่ไหสี่ไหนะครับสี่ไหห้าไหงัวผมมีเจ็ดตัวนะครับ ตัวเล็กสองเพราะฉะนั้น งัวตัวใหญ่ก็มีอยู่ห้าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมแบ่งเป็น ตัวละไหตัวละตัวละบิ้งนานะครับหนึ่งบิ้งนาหนึ่งบิ้งอย่างนี้ครับ ก็ ตัดทีละสี่หรือห้าบิ้งนะครับ สลับกัน นะครับ ก็ มันก็จะได้มีหญ้ากินนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำก็ไม่ค่อยเป็นห่วงครับ เพราะว่านาเขื่อนมันมีน้ำนะครับ ก็แค่เดินปั๊มแล้วก็ลากสายนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ ทีนี้ก็ ตัดไปเมื่อสอง สามวันที่แล้วนะครับ ก็ ตัดไม่ได้แบบว่าตัดติดพื้นนะครับ ตัดให้มันเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้านิ้วนะครับ สูงจากพื้น แล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวมันคงคงจะงอกนะครับ นะครับ ก็นี่เป็นการ การทำหญ้าให้งัวกินนะครับ ไม่นั้นจะไม่มีหญ้านะครับ ส่วน พื้นที่ข้างเคียงไม่ต้องห่วงครับ เขา จัดการไปหมดแล้วครับนี่ครับ ดำปีเลยครับ ดินดำสวยครับ <laughs> นะครับเขาเผานะครับ เขาใช้วิธีเผานะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงผมคุมดินไม่ได้นะครับเขาเผาอย่างนี้นะครับ มาดูครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ฝั่งขวาเป็นของผมฝั่งซ้ายเป็นของเขานะครับ ฝั่งขวานี่ผม ปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงงัวนะครับ ส่วนหนึ่งพอถึงหน้านาก็ไถกบนะครับ ไถกบแล้วก็ทำนาได้เลยนะครับ แต่มันก็เสี่ยงเรื่องของหญ้าที่มันสูงทำให้ข้าวไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ก็ต้อง แลกกันกับ หญ้าที่จะมีให้งัวกินนะครับ ก็ถือว่าหยวนๆครับ ถามว่ามันข้าวได้น้อยมันดีไหม มันก็ไม่ดีครับ แต่ถ้าเกิดเราได้งัวครับ ขายงัวตัวสี่ห้าหมื่นครับ ทำข้าว ยังได้แต่ละ ไหนี่ยังไม่ได้เป็นหมื่นนะครับ แต่ถ้างัวเกิดนี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขี้หมูขี้หมาก็สองหมื่นแล้วครับ เพราะฉะนั้น เอาหญ้าให้งัวกิน <laughs> ผมว่าจะเผลอๆจะดีกว่าขายข้าวสิครับ <laughs> นะครับ นี่ครับ ก็ สรุปนะครับก็คือไม่ต้องย่ำนะครับ ไม่ต้องย่ำ ไม่ต้องย่ำหญ้าขนนะครับหญ้าเริ่มงอกแล้วครับ สบายใจแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยทำนะครับ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ครับให้เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ หญ้าเริ่มงอกนะครับ ก็อีกหน่อยก็คงจะสวยแล้วครับ ก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงงัวนะครับ ผมก็ใช้แนวนี้ครับ ประหยัดดี นะก็เลยพามาให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทยอยนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมอยู่ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเนินที่สูงนะครับ ก็ ทำได้นะครับ แต่ก็ต้องทยอยทำนะครับ ทีละสี่ห้าไห่นะครับทำมากไม่ได้เดี๋ยวงัวไม่มีหญ้ากิน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปีนี้ก็คงจะทยอยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เอ่อจะมีจะมีฝนตกแล้วก็มีหญ้าขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็พอถึงช่วงทำนาคงจะได้ทำนานะครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยววันนี้ผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาไล่ทุ่งเลี้ยงงัวครับวันนี้ผูกงัวไม่ได้ นะครับเพราะว่ามีงัวขึ้นแต่ผมยัง ยังไม่ได้ผสมนะครับเพราะว่าการรอให้ลูกเขาโตแล้วก็ฉีดยาบำรุงแล้วยาถ่ายพยาธินะครับเพราะนั้น ถ้าแม่งัวให้นม ลูกงัวอยู่ฉีดไม่ได้นะครับ ต้องรอนะครับต้องรอให้ลูกโตอย่างน้อยสามเดือนก่อนนะครับโอเคนะครับไว้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ